น้ำลึกไหมครับพี่ต๊อก
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านบ่อเจ็ดลูกนะครับอ่าอำเภอดงจังหวัดสตูลครับตอนนี้นะครับนี่ทานเน้นอยู่คือก็คือปลาเก๋าเผือกนะครับเป็นปลาเก๋าพันธุ์ที่ว่าไม่ทันพบนะครับอ่า มันเป็นสีขาวโพลนเลย อ่าได้ติดต่อประมงจังหวัดสตูลนะครับก็คือท่านโสพลอ่อนคงนะครับแล้วก็อ่าส่งมอบให้กับอ่าท่านจรัญลิมันนะครับอ่าประมง จังหวัดสตูลนะครับอ่าก็ได้มารับมอบอ่าปลาเก๋า พันธุ์ห้าอย่างนะครับคือปลาเก๋าเผือกนะครับแล้วก็ คุณพิกิตนะครับนักวิชาการประมงนะครับ วันนี้ก็มาเป็นสกีพยานนะครับว่าเราได้ เอาปลานี้ไปศึกษาวิจัยแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
สี่โลนะ สี่โล
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณประมงจังหวัดนะครับที่เอาใจใส่ในเรื่องนี้มากนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เพาะพันธุ์นะครับแล้วก็ปล่อยสู่คืนสู่ทะเลกลับเหมือนเดิมนะครับผม